เกษตรอินทรีย์มันทำยาก จริงเหรอครับ ลองฟังเรื่องนี้ก่อนนะครับ การทำเกษตรอินทรีย์ก็คือการทำเกษตรที่ไม่ใช้สารเคมีนะครับ นี่เป็นวิธีการทำเกษตรของ คุณย่าคุณยายคุณทวดสมัยก่อนนะครับ ที่บางท่าน อาจจะไม่ได้เรียนหนังสือด้วยซ้ำไป แล้วคุณคิดว่าการเกษตรที่คนที่ไม่ได้เรียนหนังสือทำได้ มันยากไหมครับ แล้วทุกวันนี้ทำไมมันทำยาก ทิดวันอธิบายแบบนี้ครับว่า การทำเกษตรอินทรีย์ไม่ได้ทำยาก แต่สิ่งที่ยากก็คือ การเปลี่ยนจากเกษตรเคมี แล้วกลับมาทำเกษตรอินทรีย์ เพราะว่าการทำเกษตรเคมีมันทำลายดินไปแล้วครับ ดินมันเสื่อมคุณภาพไปแล้ว ซากพืชซากสัตว์ ที่จะมาทับถมในทุกๆ ปีเหมือนสมัยโบราณมันไม่มีแล้วครับ มันก็เลยเป็นการยากที่จะทำเกษตรอินทรีย์ในยุคปัจจุบันนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่ามันจะทำไม่ได้นะครับ แต่มันจะต้องทำด้วยความรู้จริงๆ ต้องเอาวิชาการเข้ามาช่วยเยอะๆ มันถึงจะทำได้ และเมื่อเราทำไปถึงจุดหนึ่งแล้ว มันก็จะเหมือนสมัยปู่ย่าตาทวดของเราครับ ก็คือไม่ต้องคิดอะไรมาก อยากปลูกอะไรก็เอาลงดินไปได้เลยนะครับ คุณอยากได้ผืนเกษตรแบบนั้นไหมครับ ผมอยากได้ แล้วผมก็เริ่มทำแล้ว ไปพบกันใหม่ครับที่วันทันเกษตร สวัสดีครับ